เพิ่งทำเมื่อต้นเดือนเองเนาะวันนี้วันนี้คงย่อเอาเนาะลูก วันนี้ก็เอาแค่ปลูกตะไคร้กับเตยหน่อยเนาะ
กิจกรรมเอามื้อสามัคคี โคก หนอง นา พัฒนาชุมชนอำเภอตะพานหิน ดำเนินการโดยเครือข่ายโคกหนองนาพัฒนาชุมชนอำเภอตะพานหิน เพื่อขับเคลื่อนศาสตร์พระราชาสู่การปฏิบัติ หรือฟื้นเอาวิถีชีวิตดั้งเดิม วัฒนธรรมอันดีของคนไทยย้อนกลับมา ปฏิบัติให้เกิดการปฏิบัติตามหลักกสิกรรมธรรมชาติ รวมทั้งสร้างความเป็นจิตอาสาพัฒนาชุมชน จนเกิดเครือข่ายที่มีพลังและมีความสามัคคี นำมาสู่การพัฒนาคน พัฒนาชุมชน พัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน
ให้มีแหล่งน้ำมีสวนไรนา ในรูปแบบที่เรียกว่า
ดินให้จะดินหัวจึ๊ก คล่องแคล่ว
เคคึกคัก
โคกหนองนาโมเด
คล่องแคล่วคืนแกงคึกคัก
ล
ผัวขุดจักจัก
จักจักเมียปลูกจึกจึก
โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต พิชิต ความยากจนทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลางสลับไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดินแม้หนองน้ำยังเป็นที่ทำกินกุ้งหอยปูปลามีสิ้นมีพืชน้ำได้ชื่นใจ